สวัสดีกันอีกครั้งหนึ่งนะครับเพื่อนๆ วันนี้เรามาฟังความคิดเห็นของชาวต่างชาติ เมื่อทีมวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย แพ้ต่อทีมตุรเกียไป สามต่อหนึ่ง เซต ในวอลเลย์บอลเนชั่นลีก รอบ แปด ทีมสุดท้าย ซึ่งในเกมนี้ตุรเกียได้เป็นเจ้าภาพ และแน่นอนว่ากองเชียร์ต้องเข้ามาเต็มสนาม และสร้างแรงกดดันให้กับนักวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย โดยในเซตแรกทีมหญิงไทยฝ่าเสียงเชียร์สามารถออกนำไปก่อน หนึ่งต่อศูนย์ เซต แต่หลังจากนั้นก็ไม่สามารถต้านทานความแข็งแกร่ง และบวกกับเสียงเชียร์ของเจ้าบ้าน แพ้ไปในที่สุด สามต่อหนึ่ง เซต ทำให้ทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยตกรอบนี้ไป แต่ก็ถือว่าเนชั่นลีกครั้งนี้ได้ประสบความสำเร็จอย่างมาก ที่สามารถเข้ามาในรอบ แปด ทีมสุดท้าย ขอให้คนไทยทุกคนให้กำลังใจและเชียร์ทีมชาติไทยชุดนี้ต่อไป เรามาฟังกันว่าชาวต่างชาติจะมีความรู้สึกอย่างไรต่อเรื่องนี้ ก่อนจะเข้าไปฟังคลิปสนุกๆ ฝากเพื่อนๆกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ มาเริ่มกันที่ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนที่หนึ่ง โดยเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า สาวไทยทำเต็มที่แล้ว มันเป็นเรื่องยากที่จะสู้กับตุรเกียที่ค่อนข้างแข็งแกร่งในตอนนี้ หวังว่าจะได้เห็นการเล่นที่สวยงามของสาวไทยชุดนี้ในรายการต่อไป ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงบรรยากาศในเกมนี้ว่า เสียงเชียร์วันนี้ดังมาก แฟนวอลเลย์บอลตุรเกียมีส่วนสำคัญที่สร้างแรงกดดันให้กับคู่แข่งอย่างไทยได้ดี และยังเป็นแรงผลักดันให้กับทีมตัวเองอีกด้วย ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้นะครับว่า วันนี้หลายจังหวะทีมไทยพลาดเองบ่อยครั้ง มันอาจจะเกิดจากเสียงเชียร์ที่กดดันอยู่ตลอดเวลา แต่ฉันยังขอชื่นชมการเล่นของทีมไทยตลอดทัวร์นาเมนต์ เพราะนี่คือสิ่งที่นักกีฬาควรจะมี ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวถึงนักวอลเลย์บอลตุรเกียนะครับว่า ครูซตัวสูงและตบได้ดีมาก เธอดูสะใจทุกครั้งที่ทำคะแนนได้ เธอคือผู้ทำลายพลังของทีมไทยตัวจริง ครูซในที่นี้ก็หมายถึงนักวอลเลย์บอลตัวสูงที่มีผมสีชมพูของทีมตุรเกียในวันนี้นะครับ ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงทัพวอลเลย์บอลหญิงทีมไทยตรงนี้นะครับว่า นี่เป็นเนชั่นลีกที่สวยงามของทีมไทย ถึงแม้ว่ามันจะจบลงที่รอบ แปด ทีม แต่ฉันมองว่านี่คือความสำเร็จอีกขั้นหนึ่ง และมันจะช่วยให้ทีมไทยพัฒนาต่อไปในอีกหลายปีข้างหน้า ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่าทีมวอลเลย์บอลหญิงไทยเป็นความหวังสุดท้ายของชาวเอเชียในรอบนี้แต่ก็ต้องจบลงไปที่ตรงนี้น่าเสียดายในรอบสี่ทีมไม่มีทีมจากเอเชียให้ฉันเชียร์ต่อไปเลยก็ตกรอบทั้งไทยจีนและก็ญี่ปุ่นนะครับในรอบแปดทีมนี้ ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาอย่างน้อยทีมไทยก็สามารถได้มาหนึ่งเซตมันทำให้ชาวตุรเกียรู้ว่าทีมไทยชุดนี้ไม่ได้ง่ายหวังว่าพวกเธอจะกลับมาแก้แค้นได้สำเร็จในเนชั่นลีกครั้งต่อไป ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงการเป็นเจ้าภาพของตุรเกียในเกมนี้ว่าเสียงเชียร์เหล่านี้ทำให้นักตบของตุรเกียมีพลังเพิ่มขึ้นหลายเท่าและพวกเธอก็สามารถจัดการทีมไทยลงไปได้ถึงแม้จะต้องเสียหนึ่งเซตให้กับทีมไทยก็ตาม ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่าตุรเกียทำได้ดีกว่าชัดเจนในเกมนี้และทีมไทยก็พลาดกันเองมากเกินไปผลออกมาแบบนี้มันก็เหมาะสมแล้วขอให้ตุรเกียได้แชมป์ในปีนี้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวถึงบรรยากาศในเกมนี้ว่าในเกมนี้ฉันรู้สึกแปลกใจที่เห็นกองเชียร์ของเจ้าถิ่นโห่ใส่ฝั่งตรงข้ามเพราะมันค่อนข้างสื่อไปถึงมารยาทในการเข้าชมแต่ก็ไม่เป็นไรเรื่องนี้สอนกันไม่ได้สู้ต่อไปทีมไทยและยินดีกับตุรเกียด้วย ความคิดเห็นต่อมาน่าเสียดายต่อทีมหญิงไทยเพราะผลการแข่งขันมันคงไม่เป็นตามที่คาดเอาไว้ฉันในฐานะกองเชียร์บราซิลภูมิใจในตัวพวกคุณมากและคนไทยก็คงภูมิใจไม่ต่างกับฉัน ความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่านี่ก็เป็นอีกหนึ่งความพ่ายแพ้ของทีมไทยที่พวกเธอยังคงยิ้มอย่างมีความสุขมันทำให้ผู้ชมมีความสุขไปด้วยหวังว่าเนชั่นลีกครั้งต่อไปพวกเธอจะพัฒนาขึ้นไปอีกขั้น ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองตรงนี้นะครับว่าถึงแม้ว่าทีมไทยจะจบลงในรอบแปดทีมสุดท้ายนี้แต่ตลอดทั้งทัวร์นาเมนต์ทีมไทยคือสีสันและรอยยิ้มให้กับเนชั่นลีกจริงๆที่สำคัญพวกเธอพิสูจน์ให้เห็นถึงความสามารถที่เข้ามาถึงรอบนี้ได้น่านับถือพวกเธอมาก ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวถึงแฟนวอลเลย์บอลเจ้าบ้านตรงนี้นะครับว่ากองเชียร์เจ้าบ้านดูไร้มารยาทมากเกินไป บางทีกีฬาไม่จำเป็นต้องทำแบบนั้นเพียงแค่มาให้กำลังใจทีมฝั่งตัวเองก็เพียงพอแล้ว ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวตรงนี้นะครับว่าสิ่งที่สาวไทยมอบให้เสียงโห่นั้นคือรอยยิ้มมันทำให้ฉันรักพวกเธอเพิ่มมากขึ้นไปอีกพวกเธอมีทั้งความสุขและความสามารถฉันจะเป็นแฟนคลับของทีมไทยตลอดไป ความคิดเห็นชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวชื่นชมทีมหญิงไทยตรงนี้นะครับว่าในรอบ แปด ทีม แน่นอนว่ามันยากสำหรับทุกทีม ฉันเฝ้าดูทีมไทยตั้งแต่เกมแรกจนถึงเกมนี้ พวกเธอเป็นทีมที่ดีมากจริงๆ และอยากให้ทุกทีมเป็นแบบทีมไทย มันจะทำให้วอลเลย์บอลเป็นกีฬามากขึ้น ความคิดเห็นต่อมาเป็นแฟนวอลเลย์บอลชาวตุรเกีย โดยเขาได้มากล่าวต่อชาวไทยตรงนี้ว่าฉันเห็นชาวไทยหลายคนกำลังต่อว่าเรื่องเสียงโห่ของแฟนเจ้าบ้าน ฉันขอบอกพวกคุณเอาไว้ก่อนว่า นี่คือบ้านของเรา เราต้องสร้างความได้เปรียบในทุกรูปแบบในฐานะเจ้าบ้าน เราทำแบบนี้กับจีนเช่นเดียวกัน และมันก็ได้ผลดี และไม่ผิดกติกาด้วย ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวสั้นๆต่อทีมชาติไทยตรงนี้นะครับว่า ทีมไทยเป็นทีมที่ดี ฉันหวังว่าเราจะได้เจอกันอีกในรูปแบบที่แข็งแกร่งขึ้นบราซิลและทีมไทยจะเป็นพี่น้องกันตลอดไป ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวต่อเรื่องนี้นะครับว่า รู้สึกว่าวันนี้ทีมไทยจะพลาดกันมากเกินไป หวังว่าพวกเธอจะเติบโตจากข้อผิดพลาดเหล่านี้ มันจะทำให้ทีมไทยแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มากล่าวถึงวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยตรงนี้ว่า ไม่ว่าจะแพ้หรือชนะ ทีมหญิงไทยยังคงส่งรอยยิ้มให้เสมอ มันเป็นสิ่งที่น่ารักมาก และมันจะทำให้วอลเลย์บอลน่าติดตามมากยิ่งขึ้น ชาวต่างชาติคนต่อมาเขาได้มีมุมมองต่อเรื่องนี้นะครับว่า หนึ่งเซตของทีมไทยทำให้แฟนบอลตุรเกียรู้สึกเครียด และพวกเธอก็เกือบจะได้เซตเพิ่ม น่าเสียดายที่ทีมไทยทำไม่ได้ ความคิดเห็นต่อมาเขาได้มากล่าวไว้สั้นๆตรงนี้นะครับว่า การต่อสู้ของทีมไทยนั้นยอดเยี่ยม หวังว่าการเจอกันใหม่ในปีหน้า จะได้เห็นความสามารถที่ดีแบบนี้อีก มาต่อที่ชาวต่างชาติคนนี้ เกาหลีใต้ของฉันได้แต่มองดูทีมไทยเล่นด้วยความอิจฉา ถึงแม้ว่าทีมไทยจะแพ้ แต่พวกเธอก็แพ้อย่างสมศักดิ์ศรี ทีมไทยชุดนี้น่านับถือมาก มาต่อที่ชาวต่างชาติคนต่อมา ทีมไทยคุ้มค่ามากแล้วที่สามารถผ่านเข้ามาในรอบนี้ได้ มันเป็นประสบการณ์ที่ดีที่เกิดจากความสามารถของพวกเธอ และนี่จะทำให้ทีมไทยแข็งแกร่งขึ้นแน่นอน และนี่ก็เป็นความคิดเห็นของชาวต่างชาติคนสุดท้าย โดยเขาได้มากล่าวตรงนี้ว่า ไม่มีอะไรต้องเสียใจ นี่คือความสำเร็จของทีมไทย ฉันหวังว่าเราจะได้เจอกันบ่อยขึ้น ด้วยรักจากบราซิล และนี่ก็เป็นความคิดเห็นบางส่วนของชาวต่างชาติ เมื่อได้เห็นวอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทยแพ้ต่อตุรเกียไป สามต่อหนึ่ง เซต ในวอลเลย์บอลเนชั่นลีกรอบ แปด ทีมสุดท้าย หากเพื่อนๆชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อไปในช่องของเราด้วยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า วันนี้สวัสดีครับ